สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ เข้าเมืองกันมา ไปล้างรถ ไปทำธุระหลายอย่าง เอาแมคโคร ตาชี้โอ้ยโดดดังโดดดังคือกาครับ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ทักทายสบายดีกัน บรรยากาศวันนี้ ท้องฟ้าไม่เปิด ไปเลาะกันมา ดูถนนทางเข้าบ้าน เส้นหนองเม็กโนนธาตุ
ไอ้นี่มันปิดวันเสาร์ วันอาทิตย์มันมาได้มัน เปิดจ้ะ
ได้ลูกจ้ะ เพิ่งว่าจะก็หยุดดูไว้ไปถึง วัดบ้านมีกฐินเนี่ยปักธง ง่วงนอน ไปมาว่าอยู่หลังเดียวออกมาอยู่สามหลังติดกันแล้วนะ
อยากวันไหนงัวจะมีเล่น ไอ้ใช่ตัดไว้จะไปเอามาได้
สามกอสามหอบ แต่ว่าตัดเพิ่มอีก
ตัดจูนเนี่ยมันจะสองสามหอบบ่
ก็ตัด
แบกโยนเลยก็เข็ดไว้
แถวว่า
ปล่อยออก
หน้าปะหน่อยมันต้องไปทำดัวก่อนมันจะปล่อยได้ ทำขึ้นอีกคันหนึ่งเอาใหม่ไปหมัดขึ้นอีกคันหนึ่ง บนนั้นบ่อยู่ นั่นเนี่ยมันพาเขาหมดไหม จุดจีนไหม มันหมุนหมุนหมุนคอจกหมุนลง
อีหานี่แหละดื้ออยู่นี่บ่บอกมันบ่ถูกตากูมาตั้งแต่น้อย เอาอีหลี
ต้มเครื่องในวัว50 บาท
50 บาทนี่ใส่ติด น้ำมันหรือว่าให้เขา ว่ามันถูกมันขายตุกถุงละ40 บาทมันขายได้ดิ
50 บาทมันก็ดีแล้ว
มันขาย60 บาท
ง่วงนอน หลายที่ง่วงนอนง่วงนอน ขายตั้งแต่ช่วงที่มันราคาแพงจนป่านนี้ เขาก็บ่ลงราคา
หมดมาจากปีแล้วเป็น4-5 ปีเลย
อ่า
หัว
โว้ย เพิ่งลงได้2 ปี กลับบ้านกัน นี่ก็สร้างบ้านหลังงามอยู่ แต่ว่าบ่แล้ว ตรงนี้เพิ่นจอดรถอีก โอ้ตรงนี้เกี่ยวแล้วต้องเขาได้แล้วผักข้าวเขาตากข้าว เนี่ยใส่ก่อนหมูได้เกี่ยวก่อนหมูเอาสองฝั่งเลยก็ เออเขาตากข้าวพี่น้อง ข้าวก็งามงามเหลืองอร่ามงามตา ข้าวบ่ล้มบ่อายเนาะงาม ช่วงกำลังงามกำลังเหลืองอร่าม ง่วงนอนพี่น้อง ง่วงจัดเลย
ไม่ได้เกี่ยวไว้แม่นเนี่ย
โอ้นี่ก็เหลืองสวยแล้ว อีก4-5 วันก็เกี่ยวได้ ตรงนี้เกี่ยวแล้ว มีบ้านเราฐานได้แล้วว่าทันว่าพัฒนาใส่ข้าวเบาหลาย แต่ข้าวเบามัน บ่ขึ้น2 ปี3 ปีมานี่เนาะ3 ปีมานี่ พอก็ใส่ข้าวหนัก
ราคามันบ่ได้
ราคามันบ่ได้
มาได้ปีนี้ ก็สิพากันใส่ปีหน้าก็สิลงอีก
ง่วงนอน <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ